สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ one day vlog with พี่ชาค่ะ ตอนแรกนัดบ่ายโมง ตอนนี้บ่าย2โมงนะคะ มันขอเลื่อนเวลายังไม่ถึงเลย เดี๋ยวมารอดูว่ามันจะมาถึงกี่โมงนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยคือ อุ้ยถึงแล้ววันนี้เลยกำลังนินทาเลยอะ
อะไร
<laughs> อ่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะก็คือคุณน้องซีนะคะ หรือว่าพิชานั่นเองสรุปตอนนี้มึงจะชื่ออะไร
ชื่อซี
โอเค ตอนนี้
ไม่แต่ว่าบางคนก็ยังเรียกพิชาอยู่บางคนก็เรียกซีอะไรเงี้ยก็คือแล้วแต่สะดวกแต่รู้สึกว่าพอตอนที่เราไปตั้งเป็นพิชาพอเราออกมาจากมิสแกรนด์แล้วอะคือคนที่รู้จักมันยังเรียกซีอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม ก็เลยกลับมาชื่อซี
สวัสดีค่ะซีนะคะซีไงจะใครล่ะ
<laughs> บอกก่อนนะคะว่าจริงๆเราสองคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่
ด้วยความที่จริงกับซีอะเคยสวนกันมาหลายครั้งมากๆแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะก็คือ
เกือบจะรู้จักใช้คำนั้นดีกว่า
เกือบ ใช้คำว่าเกือบจะรู้จัก
มันมีเพื่อนแบบเกี่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น
ใช่ใช่ ก็คือแบบว่าสวนกันไปสวนกันมาก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยคือใครนู่นนี่นั่นแต่ว่าตั้งแต่เราตอนเราเจอกันครั้งแรกอะคือซีอะนางเปลี่ยนชื่อนางเปลี่ยนชื่อด้วยความที่มูเตลูใช่ป่ะมึงเปลี่ยนเพราะมูป่ะ
ไม่คือเปลี่ยนชื่อจริงชื่อจริงอ่ะมันชื่อพิชาภาไงเฮ้ยหรือว่ามาเป็นพิชาดีมันแบบต่อกันดีอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อืม อืมนางก็เลยเปลี่ยนเป็นพีชาเสร็จปุ๊บ่เราเจอนางครั้งแรกเราก็รู้สึกแบบเชี่ยหน้าคุ้นมาก
ใช เจอต้องบอกก่อนเจอที่ไหนเจอครั้งแรกจริงๆคือเจอที่มิสแกรนด์เลย
มิสแกรนด์เลยใช่แล้วก็คือหน้านางคุ้นมากแต่คือมันติดอยู่ในหัวแบบอีนี่มันสวยจังวะรู้สึกเหมือนเคยเจอมันที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยคือรู้ว่าคือใครคนนี้คือใครนึกออกป่ะทุกคนแต่ว่าไม่ได้เคยคุยกันเพิ่งมามีโอกาสคุยกันตอนที่แบบว่ามาเข้ามิสแกรนด์เป็นเพื่อนกันในมิสแกรนด์นั่นเอง
เออ เออ ใช่เป็นเพื่อนกันมาแบบระยะหนึ่งเราก็เลยมานั่งเปิดใจคุยกัน
<laughs> ว่ามา
ไม่ต้องบอกว่าคือเมื่อก่อนคือจีนจีนอ่ะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเพราะเขาคือแบบว่าโอ้โหดังตั้งแต่ยุค Socialcam คือแบบว่าทุกคนค่ะคือไม่รู้จักนี่คือแบบฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ย
<laughs> คุณพี่เอามากนะคะถ้าคุณพี่ไม่รู้จัก
สุดๆเพราะว่าจีนจีนเขาคือแบบ
<laughs>
Socialcam นะ
เท่านั้นอยากรู้ว่าทำไมมึงถึงมาลงประกวดมิสแกรนด์
เขาเรื่องเลยเหรอ หลายๆคนอ่ะบอกว่าแบบอะไรหลายๆอย่างเราควรที่จะประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สักครั้งหนึ่งเราก็คิดว่าเราก็ควรที่จะประกวดนะแล้วพอคราวเนี้ยเราก็ไป list มาว่า แต่ละเวทีอะเป็นยังไงแล้วตอนนั้นอ่ะด้วยความที่กระแสมิสแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยมันดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะตรงบริบท
อืม อืม
ณตอนวันนั้นที่เราตัดสินใจเข้าไป
อืมอืม
มันตรงบริบทแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแบบ engage อะไรหลายๆอย่างมันตอบโจทย์
แล้วเล่าหน่อยว่ามึงเป็นมิสแกรนด์อะไรแล้วก็ตอนที่แบบประกวดอะเป็นไงบ้าง
เป็นมิสแกรนด์หนองคา
อ้า
คือจริงๆก่อนหน้านี้มีสมัครจังหวัดอื่นเป็นก่อนหน้านั้นด้วยแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างวันเวลาไม่ได้เป็นคนสายนี้เลย1
อืม
2คนรอบตัวคนใกล้ชิดไม่มีใครสายนี้เลยไม่มีใครสายประกวดนางงามเราไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยแบบ
อืม
zero
อืม
zero มากๆดูหลายๆจังหวัดแต่สุดท้ายก็ไปเลือก
อือหือ
หนองคายเพราะรู้สึกว่า1วันมันได้แล้วก็โอกาสของเราด้วยที่แบบว่าความเป็นไปได้ที่เราจะได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องก้าวแรกให้ถูกต้องความหมายคือทุกอย่างอะเราต้องทำการบ้านมาดีๆอะไรเงี้ยตัวจังหวัดอะมันมีส่วนมากๆด้วยเหมือนกันคนเขาจะมาติดตามดูเราตั้งแต่แรกเริ่มมันก็จะมีแบบกระแสได้ดีกว่าซึ่งณตอนนั้นอะเราไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคือมันทำให้หลายๆอย่างพอด้วยความที่ไม่มีพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็ไม่มีทีม
อืม อืม
มันก็ต้องโฮตัวเองในแบบที่มันเยอะมากต้องจัดการแล้วก็ทำอะไรซึ่งมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ก็สุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็ทำดีที่สุดในจุดของเรา
อืมสงครามนางงามมันมีจริงไหม
ตอนแรกรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีสงครามเยอะพอตอนหลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าพูดได้แค่ไหนเนี่ย
อืม
<laughs> มันก็มีทุกวงการแหละเป็นการประกวดมันคือการแข่งขันอยู่แล้วอะ
เธอรู้สึกว่ากองตอนประกวดระดับจังหวัดหรือว่ากองใหญ่อันไหนคือสงครามมากกว่ากันอืม
ยังไงก็ต้องเป็นกองใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าด้วยจำนวนคนที่มันเยอะกว่าแล้วก็ด้วยการแข่งขันที่มันเป็นแบบofficial มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่สำหรับตัวฉันอะฉันว่าระดับจังหวัดอะสงครามมากกว่า
เอา วายพี่จี้ยังไงเมา
จริงๆ
ส์สิ
ไม่คือนี่รู้สึกว่าอาจจะเพราะกล้องใหญ่อะเราได้มาเจอกันไงแล้วเราก็เกาะกลุ่มอยู่แค่ด้วยกันเองแล้วมันก็คือไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้ต้องมา
อะฮะ
นั่งปวดหัวหรือนั่งสนใจเรื่องคนอื่นอะพอแค่โฟกัสกับพวกเราเองอะมันก็
อา
สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าในระดับจังหวัดอะ คือตอนนั้นเป็นช่วงที่นางงามทุกคนเครียดมากยังไงคือตั๋วมันมีหนึ่งใบในการเข้าไปรวมกับทุกคน
อือฮึ
นึกออกปะทุกคนจะต้องแย่งกันให้ได้
อืม
บวกกับเวลาที่มันจำกัด เวลามันจะหมดแล้วถ้าหมดปุ๊บมึงจะไปจังหวัดต่อยังไงนู่นนี่นั่น
อ้อ อืม
เลยคิดว่าการประกวดระดับจังหวัดอ่ะมันยากกว่า เยอะมาก
จังหวัดของกูก็อาจจะแบบเป็นมีส่วนที่เป็นแบบมึงแต่ว่าด้วยความที่ของกู เก็บตัวน้อย
อืมอืมอืม
มันเลยอาจจะแบบยัง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ feel เปล่า ยังไม่ได้แบบเห็นหรือแบบสัมผัสอะไรมากมายแล้วเราก็โฟกัสแค่สิ่งที่เราทำคือในแต่ละวันมันเหนื่อยมากแล้วอะ
เออเออเออ
เออแต่ว่ามันก็มีแหละสมมุติเราอยากจะแบบถ่ายรูปตรงกลางแต่เราไม่เคยได้ถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกที่แล้วกันคือเราแบบอยากจะไปถ่ายตรงกลางปุ๊บสรุป
เออ
ต่อแถวไปนี่จ้ะอะกูไม่เคยได้อยู่ตรงกลาง
อืมอืม
เร็วสุดคนแรกยืนตึ้งต่อไปตึ้ง ไม่ก็ต่อมาตึ้ง
แต่บอกว่ามันพิสูจน์แล้วนะว่าถึงจะไม่ได้อยู่กลางก็มงได้นะคะนอนนอนเออไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างหมายถึงเรื่องการกิน
แปลก ถ้าเรื่องการกินคือแบบ10 10 10 10 10
จริง
ฉันเป็นทริปกินอย่างเดียวเลย
เหมือนกัน
คือแบบว่า
แล้วกูไม่สนด้วยกูกลับมากูอ้วนยังไงไม่สนเพราะขอกินไว้ก่อนมาอร่อยใช่ไหม
เออใช่ไม่คือเป็นคนชอบกินแล้วเนี่ยที่กำลังจะลดเพราะว่าเพื่อที่จะกินใหม่
โอเค
คือเรากินกินลดลดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเรามีความสุข
เลิศ เออ
enjoy ชีวิต
เล่าให้ฟังหน่อยว่าในกองแกนอะเป็นยังไง
ทำไมมึงให้กูเล่าอย่างเดียววะแล้วมึงเล่าอย่าง
กูกับมึงไงกูก็ให้มึงเล่าก่อนสิเพราะเดี๋ยวกูทำคลิปแยกของกูเอง
กูก็อยากรู้ของมึงด้วยไงอ๋อไม่ได้อ๋อต้อง
ก็เดี๋ยวมึงอ่ะไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้คลิปไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้คลิปมันต้องแบบแยก
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อ่ะเล่า
ก็ดีรู้สึกว่าสิ่งที่ได้เลยคือประสบการณ์แล้วก็ได้เพื่อนเพื่อนน่ารักทุกคนนะจ๊ะหรือเปล่า
อืม
มีหลาย ๆ อย่างที่เรา ไม่คาดคิดเกินคาดเราเกินไปอะไรอย่างเงี้ยตกใจแล้วก็ทุก
เออ
ๆ วันบางครั้งมันก็มีการต้องปรับ mindset ตลอดเวลา ตอนแรก
เออ
ๆ นะ ตอนหลังก็โอเคละ
ชินละ
เออใช่ แต่ตอนแรก ๆ มันเป็นอะไรที่เราไม่คุ้นชินจริง ๆ อะไรเงี้ย มันเหมือนสิ่งที่เราต้องทำต้องเจออะไรเงี้ยในระยะเวลาสัก3ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราแบบย่อมาอยู่ในเดือนเดียว ในความรู้สึกที่เราต้องแบบ
อ่าโอเค
ฮึบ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 ภายในเวลาแบบ35วันอะ
เออเออเออ
รู้สึกเหมือนกันปะหรือยังไง
ก็รู้สึก
อืมมึงกับกูเงี้ยคือค่อนข้างที่จะแบบทำเองเยอะนึกออกปะอืม
อืม ทุกอย่างมันต้องแบบว่าคิดให้ออกหนึ่งสองสามสี่โน่นนี่นั่น่
ใช
เออคุณนายแม่ ทำกาแฟหกใส่กระเป๋าหมดเลย คือลดเกินบางทีอะ
ต้องไปห้องน้ำก่อนห้องน้ำอยู่ไหน
จบ สรวนตอนนี้นะคะเราสองคนก็กำลังจะเดินไปหาข้าวกินนะคะทุกคนคือจีนยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยวันนี้นะคะตื่นมาก็คือทำนู่นนี่นั่นกินกาแฟไปยังไม่ได้กินเลยเลยหิวมาก
แล้วเดี๋ยวนี้คือตื่นเร็วเนาะ
ตื่นเร็วเดี๋ยวนี้เป็นแบบว่า active เพราะว่าถ้าไม่ active มาทำงานก็ไม่มีจะกินแล้ว
คืองงมากวันนี้คือแบบจีนทักมาตอน10 โมงคือแบบโอ้โห
<laughs> วันนี้ฉันตื่นแต่9 โมงค่ะ
เพราะว่าทำไมแบบอากาศมันร้อนแปลก
เออ <laughs> ประกวดนางงามมึงหมดเงินไปเท่าไหร่วะ มึงได้คำนวณไว้ปะ
ๆไม่ได้คำนวณเลยมันรวมค่าอะไรบ้างอะ
ก็ overall ทั้งหมด
overall มันเยอะอะเพราะว่านี่แบบมีความแบบไปทำฟันมีความไปทำอะไรอย่างเงี้ย
บำรุงตัวเองให้สวยงามหนึ่งอย่างละ
อันนั้นบำรุงตัวเองให้สวยงามอันนั้นคือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นหรือเราอาจจะรู้สึกแบบ
เออ
เออคิดว่ามันเป็นมาตรฐานนะหรืออะไรอย่างนี้ใดๆอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นคือไม่ได้เป็นสิ่งที่
เออ
กองบังคับว่าจะต้องใช้มัน
อ่าฮะแต่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในกอง
ค่าใช้จ่ายในกอง <laughs> ไม่สิคะไม่เคยคิดเลยเพราะว่ามันเยอะ
อ่ะถามงี้
เยอะเยอะเกินกว่าที่เราตั้งไว้มาก
เออ
จนเราอ่ะไม่กล้าคำนวณ เอาเป็นว่าเราก็คือเงินหมดนั่นแหละ
แล้วถ้าเขาบอกว่า
เงินหมดเลย
<laughs> เขาบอกว่าการจะมาประกวดนางงามเนี่ยจะต้องมีเงิน จริงไหม
จริงคือถ้าไม่มีเงินอ่ะต้องเลือกจังหวัดแล้วก็ไฟเลย
อืม
ให้ได้
เออ
จังหวัดใหญ่
เออ
เท่านั้น
แต่ว่าโดยรวมอะประมาณหลักหมื่นหรือหลักแสนที่มึงหมดไปอะ
แตกต่างกันไป แต่แต่ เอาแต่ เสียงอ่อนเลยกูไม่ค่อยกล้าพูดเดี๋ยวเขาหาว่ากูแบบว่า กูแบบฟุ่มเฟือยหรือเปล่าหรือก็คือโง่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้เจ็ดหลักเจ็ดหลักเจ็ดหลัก
เออ เจ็ด เจ็ดหลัก
ถ้าดูแลตัวเองดูแลในแบบที่โอเคใน
completely
โอเคในระดับหนึ่ง
เจ็ดหลัก
สมมติ
Shit
มีความสวยความงามด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าไปดูฉันในกองประกวดได้ฉันก็ไม่ได้แบบว่าห้องทุกวันเข้าใจปะอะไรอย่างเงี้ย
My เออแรงมาก อันนี้คือเรื่องค่าใช้จ่ายก็ช็อกแล้ว
อันนี้คือฉันบอกว่าสำหรับใครที่ต้องการแบบ
ความจึงเออ
ไอ้นี่ แต่เอาจริงๆฉันว่าแบบน้อยสุดๆเลยนะคือไม่ใช่แค่ตัวเองนะรวมถึง
เออ
PD ด้วยหรือในการประกวดนางงามถ้า save งบอะ ฉันว่าประมาณ100,000ก็ได้นะ
เออ ก็เป็นไปได้
100,000เป็นไปได้ที่แบบว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้ทุ่มแคมเปญแต่ว่าเรา มีค่าชุดประจำชาติราตรีค่าแต่งหน้านิดหน่อยต้องบอกว่าคือกองเขาไม่ได้บังคับเลย
อืม อืม
คือ final คือคุณแต่งหน้าเองก็ได้เข้าใจปะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจริงๆฉันว่าแบบ100,000นะ35วันคืออยู่
อืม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  อืม
ถ้า1เราแต่งหน้าเองทั้งหมด
เออ
ชุดเราเช่าทั้งหมดเราไม่มีตัดการตัด
เออ
2ชุดประจำชาติเราสามารถคิดคอนเซปต์เล็กๆ adapt เอาได้แต่
เออ เออ
เราต้องมีความแบบความคิดสร้างสรรค์
เออ
ก็ save งบได้เหมือนกัน
เออ
แล้วก็ชุดเข้ากองสามารถเป็นชุดตัวเองหรือชุดอะไรที่ create ได้แค่ขอให้ตรงตามสีที่เขากำหนดแค่นั้นเองไม่มี
เออ
budget แบบสูงขนาดนั้นก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้เหมือนกัน
เออ ทำได้
ใช่แต่ว่าความพึงพอใจของเราเราก็อยากจะแบบอยากจะชุดร้านนี้อยากจะแต่งหน้าอันนี้อะไรอย่างงี้ไง
เออ เออ
มันก็เป็นที่ตัวเอง
ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านอาหารที่เราจะมากินกันนะคะ ชื่ออะไรนะพี่ชาบ้านแม่ยุย
ครัวแม่ยุ้ยจ้ะ
อะครัวแม่ยุยไป ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่อิ่มสั่งขนมเพิ่ม ได้ข่าวว่ามึงเป็นดาวมากรุงเทพจริงปะ
ไม่จริง
จริงเหรอ คือกูอะมีเพื่อนผู้ชายเยอะมาก ทุกคนคือชอบมึงมาก
เขามาจากไหน แล้วทำไมไม่เห็นมีใครจีบเลยตอนอยู่มากรุงเทพอ่ะ
จริงปะก็เขาแอบชอบมึงไงเขาอาจจะรู้สึกว่ามึงแบบว่าอุ้ยคนนี้สวยเกินอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้ยใครที่ดูอยู่ตอนนี้คือก็ยังโสดอยู่นะคะมาจีบ
ว้ายแรงมากคุณนะ
อยากรู้เรื่องมึงด้วยได้ปะว่ามึงใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่หรอ
ถ้าคร่าวๆเลยนี่ใช้ไปประมาณ
ก็คือตามที่กูพูดเหมือนกัน
เยอะอะ ใช่เยอะมากหลัก
เอาเท่าไหร่อากี่หลัก
หกหลัก มึงได้ top 77มึงน้อยปะ
นิดนึงนะเราไปประกวดอะมัน
อืม
ไม่เล่นอะ
อืม
คือกูก็ไม่เล่น
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบไปประกวดหาประสบการณ์ไม่ใช่จ้ะ
อืม
มันคาดหวังอยู่แล้วมันก็คาดหวังผิดหวังเป็นธรรมดาแต่เราก็ต้องฮีลใจแล้วก็ต้องไปต่อต้องมาทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยฉันผิดพลาดตรงไหนไปพอคนอื่นเห็นภาพเราแบบนั้นแต่คือเราสู้หลังบ้านอะหลายอย่างเหมือนกัน
อืม กินข้าวก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังจะนั่งกลับไปคอนโดพิชาก่อนนะคะ
ใช่รถเกาะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยหา
ตั้งหลัก
location ไปใหม่นะคะ ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนดี
เราไปเยอะเนาะเอาจริง
เราไปเยอะ วันนี้เราไปเยอะ เพราะว่าเรา one day vlog ด้วยกันอยู่แล้วไงเพื่อน อ่ะ ตอนนี้กำลังมาห้องพิชานะคะ คือรวยมาก คำถามที่ว่าเป็นเศรษฐี
บุกห้องเหรอ
เป็นจริงไหม
เมาเวอร์ไม่จริงจ้ะ
มึงอายุ28เนาะปีนี้
ใช่
ทำไมถึงซื้อบ้านซื้อรถด้วยตัวเองได้แล้วมาบอกสู่สำเร็จหน่อยว่าเออทำไมถึงเป็นคนเก่งจังอะ
ก็ หนึ่งเลยนะคะเราต้องเป็นคนกล้าใช้เงิน
อ่ะ เอาดีๆมึงกูอ่ะกล้าใช้เงินสุดๆแต่ว่าจะใช้ยังไงก็ใช้หมดตัวก็ยังซื้อบ้านซื้อรถไม่ได้
จริงๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมีแล้วยังไงคะเป็นภาระจริงๆถ้าย้อนกลับไปได้อะจะไม่ซื้อคอนโดกับรถอันนี้แบบ
มึงอายุน้อยมากแต่มึงแบบ
น้อยกี่โมงคะคนอื่นเขามีลูกกันหมดแล้วจ้าหนู
มึง ทุกวันนี้กูยังไม่มีอะไรเลยไม่มีทั้งลูกไม่มีทั้งบ้านไม่มีทั้งรถ
แม่ แต่คือมึงเข้าใจปะ28มึง ไม่น้อยเขามีลูกเลี้ยงกันกี่คนแล้วอ้าว
ว้าย ก็ ไม่น้อยแต่ว่าทำไมกูไม่เห็นมีเลยอะแสดงว่ากูยังแก้วคำอยู่มากเลยอะเอาถึงมาขอสูตรเนี่ยทำยังไงเร็วๆ
ไม่ก็คือมึงแบบเรียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ค่อยได้เรียนกูเอาแต่แบบไปทำงานทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
งงอะคุณน้าที่ถ้าเปิดแอร์เหอะอากาศขนาดเนี้ยจริงๆ
เมื่อก่อนอะคือกูคิดมากนะแบบตอนเด็กๆเนี่ยออกไปข้างนอกคือกูต้องคำนวณแล้ว กูมีเงินเท่าไหร่การที่จะออกไปข้างนอกกับเพื่อนคือไปนั่งร้านนู้นร้านนี้มันเปลืองเงินสำหรับกูกูเป็นคนค่อนข้างเสียดายเรื่องค่ากินจานละ300-400หรือมื้อหนึ่ง2,000อะไรอย่างเงี้ยสำหรับกูกูก็ แบบไม่ได้แบบอยากจะเสียอย่างนั้นกินกาแฟแก้วละ200-300หรืออะไรเงี้ยกูก็ จะแบบเมื่อก่อนอะนะก็จะรู้สึก กูจะไม่ค่อยเสียเงิน อะไรแบบนั้นเลยอะไร
อ่ะไปไหนคะคุณนาย
ส่งของไงคะเข้าใจหรือยัง
เขาซื้อมาอันนี้จากเกาหลีเนาะ
อยู่ในช่วงคนร้อนเงินค่ะ
เออจบละ
มันน่ารักมากแต่ก็ตัดใจนะคะ
ตัดใจมันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่ของเรา ยุคใหม่ยุคสับมีใครเบบี้มีอะไรจะหายากจะอะไรแค่ไหนขายหมดค่ะไม่สนลูกใคร
ขายค่ะ ลิซ่าจะถือก็คือขาย
ก็ถือก็ขายค่ะเพราะไม่มีตังค์ เซ็ตซีโร่ ก็เมื่อกี้ไปเรื่อยไปเปื่อยอยู่ที่ห้องพิชามานะคะทุกคนคือนั่งแบบว่านั่งเล่นนั่งหัวก็คือทำงานทำอะไรกันต่างคนต่างทำงานจริงก็ตัดคลิปพิชากูก็ขายของสุดอะไรสุดค่ะตอนนี้เพราะอะไรคะเงินสำคัญที่สุด
ร้อนร้อนร้อน
ตอนนี้จินกับพิชานะคะก็อยู่กันที่เดอะคอมมอนนะคะวันนี้จินพาพิชามาดื่มมา drink นะคะก็มาเจอ
มา
the gang ของจีนนะคะซึ่งเราสองคนก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้คลิปหน้านะคะจีนจะพาใครมาก็เดี๋ยวไว้เจอกันถ้าอยากดูคลิปกับพิชาอีกก็คอมเมนต์บอกกันไว้นะคะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์รัวๆ
<laughs> กดกระดิ่งด้วย
กิ้ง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 
ใครเป็นแบบเพื่อนเพื่อนพิชาอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยปั่นวิวด้วยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย